สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับหญิงผ้าไทยเช่นเดิมนะคะ วันนี้หญิงมานำเสนอชุดของคุณสุภาพบุรุษนะคะ คุณผู้ชายนะคะ เสื้อหม้อห้อมหล่อๆ เรามีทุกไซส์เลยคุณลูกค้าขา มีกระเป๋านะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ ผ้าเนื้อดีนุ่ม แขนยาว คุณลูกค้าดูแขนยาว ใส่แล้วหล่อใส่แล้วเท่ กระดุมจริงนะคะ คุณลูกค้าขากระดุมจริง ผ้าเนื้อนุ่มๆมาก ดูด้านหลังนะคะ ดูด้านหลังของเสื้อ นี่ค่ะ ตัดเย็บสวยๆเลยนะคะ ทุกอย่างเรา รวมส่งเลยคุณลูกค้า ราคาอยู่ที่ 390 บาทเองค่ะคุณลูกค้า ส่งถึงบ้านท่านเลยนะคะ รวมส่งนะคะ 390 บาทสำหรับเสื้อหม้อห้อมแขนยาวนะคะ แล้วทีนี้เรามีมาเพิ่มอีกเป็นกางเกงคุณลูกค้าขา มี 4 กระเป๋าค่ะของคุณผู้ชายนะคะ มีทุกไซส์ตั้งแต่ไซส์ S ถึงไซส์ XXL เลยค่ะ คนผอมคนอ้วนใส่ได้ กระเป๋ามี 4 ด้านนะคะ คุณลูกค้ามี 2 ด้านโทษทีค่ะ และมี 4 กระเป๋านะคะ ใช้ได้จริงทุกกระเป๋า แล้วทีนี้ เรามีเชือกให้ด้วยสำหรับคนที่ต้องการความหนาแน่นนะคะ ใช่ ใส่แล้วหล่อ ทำให้ดูสูงโปร่งขายาวนะคะ คุณลูกค้าขาเนื้อนุ่มอย่างที่นายแบบใส่นะคะ
ไหนราคา
นี่ค่ะอย่างที่นายแบบใส่ ยังไงติดต่อเราเข้ามานะคะหญิงผ้าไทย
ตัวเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้อยู่ที่เอาไปที่ 290 บาทค่ะคุณลูกค้าขารวมส่งเลยนะคะ ส่ง EMS นะคะ อย่างด่วน 1-2 วันนะคะ เสื้อ 390 กางเกง 290 ค่ะคุณลูกค้า โทรมาสั่งเลยค่ะที่ 0931988013 0872195678 add ID Line มาได้นะคะ คุณลูกค้าขาอยู่ที่หญิง 7168 ยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะ คุณผู้ชายสั่งมานะคะ เจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ